ก็สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้เป็นวันนัดวันหยุด วันสำคัญทุกคนก็รู้ดีนะครับวันนี้ ก็หยุดงานหยุดการอยู่บ้าน ตอนนี้ก็ติดตามข่าวสารเรื่องโควิดนะครับ มากเหลือเกิน ผมวันนี้ก็มีสาระนะครับ อยากให้ทุกคนช่วยกันนะครับ ช่วยหยุดเชื้อ เดี๋ยวให้ระลึกหยุดละเมอกับการป้องกันโควิดจะไม่ประมาท คือให้คิดว่าคนใกล้ตัวเราคนในครอบครัวเรา ให้คิดว่าเขาอาจจะมีเชื้อหรือว่าอาจจะติดเป็นโควิดอยู่แล้วนะครับ เราก็เลยป้องกันตัวเอง ไม่ว่าสามีภรรยาลูก เมีย นะครับให้คิดไปเสมอ นะว่าเรานี่ติดนะว่าเมียนี่ติดลูกถึงติดเราป้องกันไว้ก่อน ออกไปไหนมาไหนนะครับ ไปสถานที่ที่ตุลาจริงๆนะครับ ถ้าไม่ตุลาก็อยู่บ้าน ช่วยกับตัวนี้ รู้สึกว่ามันจะมีความรุนแรงจะวีมากขึ้น ซึ่งคนที่เป็นแล้วก็ให้แล้วก็ไม่ใจให้เลยนะครับมันมีผลกับร่างกายของเราทั้งหมด มันกว้างอยู่ในตัวเรา มันจะค่อยๆออกอาการมา อยู่นานไปนานไป นะครับตามที่ผม ศึกษาข้อมูลมาก็ผมก็ไม่ใช่คนมีความรู้อะไร แต่ว่าอาศัยว่าได้ศึกษา หาข้อมูลมา คุยกับ พ่อแม่พี่น้องทุกคน ได้รู้เพราะว่าบางคนก็ เขาไม่ได้รู้ตรงนี้ผมก็มาแจ้ครับ บอกกล่าว ตอนนี้อยู่บ้านก็พยายาม กินพืชสมุนไพรเครื่องครัวเครื่องต้มยำ ตำแกงเนี่ยครับ กินเนี่ยประจำ คือตรงท้องให้ได้นะครับ เม็ดหรือว่า กาดอย่าตกนะครับประมาทไม่ได้ครับตอนนี้ มีแต่ตัวเลขเพิ่มขึ้นไม่มีลดลงเลย เราต้องช่วยตั้งเจ้าหน้าที่เพจก็ด้วยนะครับบุคลากรตอนนี้ก็เย่ เราอย่าละให้ก็ช่วยอย่างเดียวครับเราช่วยตัวเองก่อน ถ้ามันไม่ไหวจริงๆถึงตีทุดเลว ก็ตั้งเพจก็จะได้ช่วยนะครับ อันนี้ก็ควักทุกคน นะครับก็ควักเปื่อนอยู่ในเควสทุกคนนะครับตอนนี้ก็ช่วย เจ้ช่วยรุ่นนาลุงเรื่องการป้องกันโควิดนะครับ เรื่องอื่นเราหยุดไว้ก่อน เรื่องหยุดไว้ก่อนนะครับเรื่องอื่นนะครับเรื่องหน้าตาเรื่องนู่นนี่นั่นนะครับเอาที่มีสาระกันนะครับตอนนี้เรามารุ่นนาลุงกัน ช่วยตักช่วยเตือนกันครับอย่าโกรธกันนะครับ รอเราว่างดี ตอนนี้จากจิตใจดำเนินก็ผมก็เป็นห่วงทุกคน ตัวปฏิตัวโลกนะครับตอนนี้พอเลขเก้าเลยใจหดอู้ ตอนนี้ผมก็อยู่ในป่าเหมือนเดิมครับ ถ้าไม่จำเป็นจริงๆไม่ไปไหน ตุลาก็ต้องใส่เม็ดร่องจันทร์ตามจันทร์นะครับ เจลล้างมือก็อย่าง ก็ช่วยๆกันเลยนะครับตอนนี้ ก็ ชาวควิด เราจงลมด้วยช่วยกันนะครับรุ่นอาลุงบอกลูกบอกล้านบอกปีบอกน้องคนแก่คนเฒ่าที่ก็ไม่รู้ ซึ่งปิดหลายเล่งก้องโควิด ตอนนี้เรามา ปลองร้องกันก่อนนะครับ เรามาปลองร้องกันก่อนตอนนี้อย่าเที่ยวหลบเที่ยวกรูดกัน ต้องให้อกเห็นใจครับตอนนี้ โควิดก็มาเศรษฐกิจก็ไม่ดี คนทำธุรกิจก็ล้มละลาย นะครับตอนนี้ ต้องหายใจลึกๆหายใจยาวๆนะครับลดความโมโหกังวล ก็ควักด้วยนะครับ คลิปนี้ก็มีราลากับเรือเรียบร้อย ควักทุกคนด้วยนะครับวันนี้ ขอบคุณครับ